สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd นะฮะ วันนี้เรายังอยู่กับซีรีส์ Star Wars Helmet Replica Collection นะฮะ คราวที่แล้วเนี่ยเป็น volume หนึ่งนะฮะ แต่มาในเซตนี้เนี่ยจะไม่ใช่จะไม่มี volume กำกับนะฮะ เพราะว่ามันออกมาในช่วงที่หนัง Star Wars ภาค เจ็ด Star Wars for The Force Awakens เขาฉายพอดีนะฮะ ก็เลยเป็น Star Wars Helmet Replica Collection Star Wars The Force Awakens นะฮะ ก็อย่างชัดเจนนะฮะ หน้ากล่องก็จะเป็นรูปไคโลเรนนะฮะ แล้วก็รูปแบบอ่าของแพ็ค อันนี้จะเป็นแพ็คแปดกล่องนะฮะ random อันนี้ อันนี้ผมซื้อมานี่ผม random จริงๆก็คือว่า อ่า ที่ได้ชัวร์ๆเนี่ยคือหกแบบนะฮะ แล้วก็อีกสองกล่องเอาไปลุ้นตัว rare นะฮะ เดี๋ยวตัว rare ไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะฮะ <coughs> ก็กล่องก็จะเป็นขาวดำนะฮะ ตามตามสไตล์นะ แล้วก็เนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่หกแบบ ก็จะมีอ่าไคโรเรนนะฮะ กัปตันแฟสมา Stormtrooper ของปฐมภาคีนะ First Order แล้วก็อ่าตัวอ่าเขาเรียกอะไรนะ ตัวที่ Stormtrooper ที่ที่พ่นไฟชื่อว่า Flame Trooper นะ แล้วก็ Snow Trooper แล้วก็ TIE Fighter Pilot นะฮะ ทุกตัวเป็นของปฐมภาคีทั้งหมดนะฮะอ่าด้านข้างเนี่ยก็จะบอกรายละเอียดของตัวสินค้าว่าอ่า line up มีอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็มีโลโก้ Star Wars <coughs> ด้านหลังก็บอกรายละเอียดของตัวสินค้าคำเตือนนะฮะ แล้วก็โลโก้ดิสนีย์นะฮะ อันนี้ก็เป็น line up เหมือนกันนะฮะ เอาละมาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง เอาละนะฮะ พอเปิดมาข้างในเนี่ยก็จะเป็นกล่องในลักษณะนี้นะฮะ คือกล่องมันจะแบบตัดเว้าตรงนี้นิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะบอกว่าอ่าเราได้แบบอะไร อ่ะ งงไหมฮะ ดูเหมือนจะง่ายใช่ไหม แต่มันไม่ง่ายนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมีหกแบบปกติที่ชัวร์ๆที่เราจะได้แน่ๆอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็อ่าสี่แบบแรนะฮะ คือเริ่มจากตัวแรกเลยก็คือไคโลเรนนะฮะ มีแบบคือสามัญทั่วไปก็จะเป็นแบบอ่าหมวกล้วนๆนะฮะ แต่ว่าแบบแรจะมี hood นะฮะ แล้วก็ Stormtrooper ก็จะมีบ่าที่เป็นอ่า Sand Trooper นะฮะ สามสีมีดำขาวแล้วก็แดงนะฮะ นี่แหละมันยากตรงนี้นะฮะ ซึ่งอย่างตัวกล่องนี้เป็นไคโลเรนนะฮะ แล้วก็ตัว กล่องก็จะมีรูปของไคโลเรนนะฮะแล้วก็จะมีสีแดงแซมๆออกมานะฮะให้ความรู้สึกแบบ เคร่งขรึมแต่แฝงไว้ด้วยความโกรธเกรี้ยวนะฮะ เอาละแล้วก็ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็น โลโก้ Star Wars นะฮะแล้วก็ข้างหลังก็ให้ดูว่าประกอบเข้าฐานยังไงอะไรยังไงรายละเอียดต่างๆนะฮะข้างใต้ก็จะเป็นในส่วนของคำเตือนนะฮะ ครับมาในแบบแรกของเรากันก่อนเลยก็คือ Stormtrooper ของปฐมภาคีหรือ First Order Stormtrooper นะฮะ ตัวสินค้ายังเป็นเหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นตัวฐานนะฮะข้างใต้ฐานเนี่ยก็จะแต่ตัวนี้นี่รู้สึกว่าจะผลิตในจีนนะฮะไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะ เนี่ยนะฮะแล้วก็ลิขสิทธิ์ของ Lucasfilm นะ ตัวสินค้าเนี่ยก็ เป็นรูปแบบ Stormtrooper แบบใหม่นะฮะซึ่งลองเทียบกับ Stormtrooper แบบเก่าดูนะฮะเราก็จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะตัวใหม่เนี่ยจะออกดูแบบเรียบง่ายโฉบเฉี่ยวกว่าแล้วก็ อุปกรณ์ที่กรองแก๊สนะครับจะมีแค่อันเดียวนะฮะแล้วก็รูปทรงเนี่ยที่หลายๆคนแซวว่าหน้าคล้ายโดนัลด์ดักนะฮะ ตัวสินค้าเนี่ย ผมบอกว่าชุดนี้เนี่ยก็คือว่า คุณภาพเนี่ย จะ drop ลงจาก volume one พอสมควรนะฮะเพราะว่าสังเกตเห็นไหมครับแถบเส้นสีดำเนี่ย ผมเดินอ่าเขาเรียกว่าอะไรลงร่องเองนะฮะซึ่งถ้าตัวสินค้าใหม่เอี่ยมเลยเนี่ยก็คือ จะปล่อยเป็นเนื้อขาวๆเลยนะฮะซึ่งดูแบบโล้นมากอะ่ะเพราะปกตินี่ถ้าในซีรีส์ เก่าๆเนี่ยก็จะมีการลงสีในร่องมาให้อย่างเรียบร้อยนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่นะแต่ว่าพื้นผิว texture อะไรเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ แบบต่อมาก็จะเป็น TIE Fighter นะฮะ TIE Fighter Pilot ของปฐมภาคีนะฮะซึ่งในตัวนี้เนี่ย ก็ทำออกมาได้ ค่อนข้างจะดูแบบดีไซน์ก็โฉบเฉี่ยวตามยุคสมัยนะแล้วก็ สีสันนี่ก็แวววาวนะฮะ ถ้าเทียบกับ TIE Fighter เก่าเนี่ยก็คือ ตัวนี้จะดูแบบมันวาวกว่ามากนะฮะเนี่ยฮะเทียบกัน นะฮะ แล้วก็สายระยงยางถูกตัดออกนะฮะ รูปแบบก็จะดูคล้าย หมวกนักบินในอของพวกเครื่องบินขับไล่ยุคปัจจุบันนะอันนี้จะแบบ ดูเชยกว่าหน่อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเทียบกับ Stormtrooper นะซึ่งผมว่า ไตรภาคใหม่เนี่ย Stormtrooper เนี่ยค่อนข้างจะ มีความ ย้อมแมวน้อย กว่าแต่ก่อนนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยใช้โมแบบตัวหน้าเนี่ยเป็น Stormtrooper นะครับแต่นี่ก็คือมันจะมีรูปแบบที่คล้ายคลึงแต่ไม่เหมือนนะก็คือฟอร์มต่างๆเนี่ยก็ดูแตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะฮะ แบบต่อมานะฮะ Flame Trooper นะฮะตัวนี้เราก็จะเห็นมันไปโผล่ในช่วงต้นเรื่องนะ ของเอ่อ Star Wars Episode เจ็ดนะฮะก็คือ ตัวเนี้ยมันจะมีเหมือนหน้าที่แบบตัวยิงปืนไฟนะฮะ รูปแบบเนี่ยมาอย่างเกลี้ยงเกลานะดูเรียบง่าย แล้วก็อันนี้ก็จะดูว่ามันต่างจากตัว Storm หลักพอสมควรนะฮะแล้วก็อย่างเช่นเคยครับเส้นตรงนี้เขาไม่ได้เดินให้นะผมเอามาเดินเองเพราะว่าดูจากภาพแบบในกล่องอ่ะ มันจะมีการเดินเส้นอะไรอย่างดีเลยแต่พอมาเป็นตัวสินค้าจริงอ่ะ ปล่อยโล้นครับอันนี้ผมก็เอามา ลงสีเอ้ยไม่เขาเรียกอะไรตัดเส้นนะใช้ปากกาคือ วิธีการไม่ยากครับใช้ปากกา marker กันดั้มตัด นะฮะ นะฮะแบบต่อมาก็จะเป็น Snow อ่า Snow Trooper นะ ที่ของปฐมภาคีก็คือตัวนี้นี่ก็จะโผล่มาในช่วง อ่าช่วงท้ายของเรื่องนะฮะ ก็หลักๆก็จะดูคล้ายๆอ่า Flame Trooper นะแต่ว่าส่วนปากเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ ก็จะดูเกลี้ยงๆเก่าๆหน่อยนะฮะเนี่ยครับถอดหมวกมาก็ คล้ายๆกันเลยแต่ว่า อ่าตรงลายตรงอะไรเนี่ยมันต่างแค่นั้น ซึ่งผมว่าเนี่ยมันมันเป็นข้อดีของ อ่าเป็นจุดเด่นของอ่าไตรภาคใหม่เลยทีเดียวนะคือ ใช้โมเดลหากินน้อยกว่านะดูแล้วมันมีความแตกต่างดูอะไร นะฮะแล้วก็เนี่ยเป็นหมวกมันหมวกนาซีนะ โดยรวมก็ผิว texture อะไรก็เงางามก็ดูสวยดีนะฮะ นะฮะกับตัวละครหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะฮะแต่บทน้อยไม่ต่างกับโบบาเฟตเลยนะฮะสำหรับอ่าอ่าเหมือนกับเป็นนายกองเป็นหัวหน้าของเหล่า Stormtrooper ในภาคนี้นะฮะก็คือกัปตันแฟสมานะฮะเป็นตัวละคร หญิงแกร่งที่คอยบัญชาการเหล่า Stormtrooper ผู้ชายทั้งหมดนะฮะ ตัวสินค้านี้ก็ทำออกมาได้ เกือบเหมือนในหนังนะในหนังจะเป็นสีโครมแต่นี่จะเป็นสีแบบ metallic เงาๆนะฮะแล้วก็ อาจจะดูเหมือน Stormtrooper ทั่วไปใช่ไหมแต่จริงๆต่างนะฮะก็คือเนี่ย คางดูบางกว่า ดูเรียวกว่าไม่มีอ่าเขาเรียกอะไร เครื่องกรองแก๊สนะฮะอย่างตรงนี้นะฮะก็จะดูพลิ้วกว่า เหมือนพยายามแบบว่าสื่อว่า character นี้เป็นเป็นผู้หญิงนะ โดยรวมก็ออกมาสวยงามทีเดียว และแบบสุดท้ายนะฮะ คือตัวละครยอดนิยมของภาคเลยนะฮะผู้มาแทน ท่านตาที่ได้ตายไปนะฮะก็คือ หนึ่งในกลุ่ม Knight of Ren นะฮะก็คือไคโรเรนนะฮะ ตัวสินค้าที่ผมได้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบปกติสามัญนี่แหละแล้วก็ตัว สีเงินทำออกมาได้อย่างดีแล้วก็ texture เนี่ยจะเป็นแบบโลหะคุขะคุขะนะซึ่งเป็นสีเม metallic โลหะ แบบรมดำนะสวยดีแล้วก็ตรงสีเงินเนี่ยมันจะไม่วาวอีกเช่นเคยก็คือจะเป็น สีเงินเงาๆนะฮะแล้วก็ตรงปากเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนสองชั้น นะฮะโดยรวมนี้ก็ ถือว่าออกมาอย่าง ก็คือ โดยรวมก็ ถือว่าสวยแหละ เอาละฮะก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการรีวิว อ่า Star Wars Helmet Replica Collection Star Wars The Force Awakens นะ ก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็สามารถกดไลค์ Subscribe นะฮะ แล้วก็มีช่องทาง ในเพจใน Facebook ด้วยนะฮะ อยู่ใน description ข้างใต้นะ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตาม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 ชมกันจนจบนะฮะ แล้วไว้พบกันใหม่นะฮะในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ